มองให้ไกล เหมือนกับสำเภาที่ออกทะเลกว้าง หากกัปตันมีเพียงแผนที่ท้องถิ่น ก็ไม่อาจนำพาเรือไปถึงจุดหมายที่ไกลโพ้นได้ ชีวิตคนเราก็เช่นกัน การวางแผนชีวิตก็คล้ายกับการกำหนดเส้นทางเดินเรือ หากเรามองเพียงปัจจุบัน มองเพียงแค่สิ่งที่อยู่ตรงหน้า ก็เหมือนเรือที่อับปางอยู่กับที่ ไม่รู้ทิศทางข้างหน้าว่าจะไปทางใด บรรพบุรุษสอนไว้ว่า คิดการณ์ไกล ต้องมีตาที่มองเห็นกว้างไกลเหมือนเหยี่ยว หมายถึงการต้องรู้จักประมาณการถึงอนาคตที่อาจมาถึง ตั้งเป้าหมายชีวิตให้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน หรือแม้แต่เรื่องความสุขของจิตใจ การตั้งเป้าหมายที่ไกล ไม่ใช่การละเลยปัจจุบัน แต่เป็นการเข้าใจว่าทุกวันนี้ที่เราทำเป็นเพียงก้าวเล็กๆ ที่จะพาเราไปสู่จุดหมายที่ใหญ่กว่า เหมือนเราปลูกต้นไม้วันนี้ไม่ได้หวังผลวันพรุ่งนี้ แต่หวังสู่ร่มเงาและผลในวันข้างหน้า การมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น ไม่หลงทางไปกับสิ่งชั่วคราว มีสติอยู่เสมอ และถึงแม้บางครั้งคลื่นลมจะแรง แต่หากมีแผนที่ในใจที่มั่นคง ย่อมไม่หลงทิศไปชั่วนิรันดร์